สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม นะครับ วันนี้นะครับก็จะทำใบงานที่ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ครับ เรื่องรายรับรายจ่ายนะครับ จากโจทย์บอกว่าให้นักเรียนคำนวณรายรับรายจ่ายใช้เงินนะครับ ภายใน หนึ่ง สัปดาห์ โดยให้คำนวณหารายรับและรายจ่ายนะครับ และเงินคงเหลือจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ภายในเวลา ห้า นาทีนะครับ อันนี้เป็นโจทย์นะครับ ก็อาจจะใช้เวลามากกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่กำหนดนะครับ สถานการณ์น้องสายฟ้านะครับ ต้องการทำบันทึกรายรับรายจ่ายจำนวน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เพื่อให้ทราบข้อมูลการใช้จ่ายนะครับ และเป็นการรู้จักเก็บออมเงินนะครับ เพื่อใช้ในแต่ละวันโดยคุณแม่จะให้เงินประจำวันวันละ สามสิบ บาทนะครับ รายละเอียดค่าใช้จ่ายตามตารางดังด้านล่างนี้นะครับ อ่า อันดับแรกนักเรียนก็ลอกด้านบนก่อนนะครับ ใบงานที่ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ เรื่องรายรับนะครับ รายจ่ายนะครับ สถานการณ์กับวันด้านบนไม่ต้องอลอกลงไปนะครับ ให้เขียนเลยนะครับว่ารวมรายรับ เขาบอกว่าได้วันละ สามสิบ บาทนะครับ เขาบอกว่าได้วันละ สามสิบ บาท ในนี้มีทั้งหมด เจ็ด วันก็จะต้องนำ สามสิบ นะครับ คูณกับอะไรนะครับ เขียนไปเลยตอบได้เลยนะครับ อ่า มี เจ็ด วัน วันละ สามสิบ จะเป็นอะไรนะครับ เขียนไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเขียนสัญลักษณ์คำถามเหมือนครูนะครับ เขียนไปได้เลย เขียนตัวเลขไปได้เลยนะครับ รวมรายจ่าย นักเรียนก็เขียนเลยรายจ่ายแต่ละวันนะ วันแรก ยี่สิบห้า อ่า รวมรายจ่าย วันที่สอง สิบห้า นะครับ วันที่สาม เอ่อ สิบห้า แล้วก็ห้านะครับ แล้วก็วันที่สาม ยี่สิบ กับสิบ นะครับ เขียนไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตอบได้เลยว่ารายจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ สุดท้ายคงเหลือ คงเหลือนะครับ ก็คือการนำเอารายรับนะครับ รายรับทั้งหมดนะครับ รายรับทั้งหมดที่นักเรียนคิดได้ตรงเนี้ยนะครับ มานะครับ ลบกับรายจ่ายนะครับ รายจ่ายทั้งหมดที่นักเรียนคิดได้ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็ตอบนะครับว่าได้เท่าไหร่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบคุณครับ